บริษัทมหาชนใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ อยู่ที่อเมริกา และเป็นบริษัทที่เหลือเชื่อว่ามีขนาดมูลค่าของบริษัทเนี่ยนะครับมากกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยไม่รู้กี่สิบเท่า เป็นเพราะว่าเป็นยุค เอ ไอ ความต้องการชิปไมโครชิปส่งให้บริษัทนี้กลายเป็นบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว Nvidia นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail บริษัทมหาชนใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ อยู่ที่อเมริกา และเป็นบริษัทที่เหลือเชื่อว่ามีขนาดมูลค่าของบริษัทเนี่ยนะครับมากกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยไม่รู้กี่สิบเท่า เป็นเพราะว่าเป็นยุค เอ ไอ ความต้องการชิปไมโครชิปส่งให้บริษัทนี้กลายเป็นบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว Nvidia นะครับ ท่านผู้ชมรู้จัก Nvidia ไหมฮะผมว่าถ้าคนเล่นหุ้นอยู่วงการไมโครชิปอุตสาหกรรมวงการเทคโนโลยีร้องอ๋อหมดเพราะว่าเป็นบริษัทที่ผลิตไมโครชิปรวมถึงพวกเซมิคอนดักเตอร์หรือไมโครโปรเซสเซอร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งปรากฏว่า สามสิบ ปีของเขาเนี่ยมันเหลือเชื่อจริงๆฮะ นับตั้งแต่วันที่ตั้งบริษัทผ่านมา สามสิบ ปีใครจะไปเชื่อเขาว่าวันนี้ จะกลายเป็นบริษัทมหาชนหรือ Public Company ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ไปแล้ว ยังไม่พอฮะเป็นบริษัทที่สามารถเอาชนะ ทั้ง Apple Incorporation ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในสหรัฐและของโลกผ่านไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆผ่านมายังไม่พอครับเป็นบริษัทที่สามารถเอาชนะนะและก็แซงบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดของสหรัฐอเมริกาและของโลกไปเมื่อประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือ Microsoft ของมหาเศรษฐีบิลเกตตลอดกาล และในที่สุดก็ทำให้ชายคนนี้ครับ มีเชื้อจีนด้วยนะฮะเจนเซ่นหวงเนี่ยกลายขึ้นมาเป็นเศรษฐีด้วยนะ กลายขึ้นมาเป็นเศรษฐีติดอันดับโลกอีกต่างหากนะฮะ คนอะไรก็ไม่รู้ครับมองขาดแล้วก็สามารถที่ทำให้มูลค่าของตัวเองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างชนิดที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับอย่าลืมนะ ตอบคำถามผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าหกเดือนข้างหน้าหรืออีกครึ่งปีข้างหน้าของเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงเมื่อเทียบกับ ครึ่งปีแรกที่กำลังจะจบลงนะครับ เลือกได้ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะคำตอบนะฮะทีนี้กลับมาตรงนี้ก็ปรากฏว่า ไม่ว่าจะเป็นสถิติที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะแน่นอนเราเอามาเล่าเรื่องนี้ก็เพราะอะไรครับเพราะวันนั้นเป็นวันก่อนที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั้นจะปิดทำการในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหยุดแห่งชาติของเขานะครับ บริษัท Nvidia เนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐและในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ยนะครับเป็นวันที่หุ้นของเขาเนี่ยมีราคาขึ้นไปแตะปิดนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้าดอลลาร์ห้าสิบแปดเซนต์ต่อหุ้น คิดแล้วราคาปิดหุ้นของเขาในคืนวันนั้นคือ ห้าพันสิบหก บาท หุ้นอะไรครับขึ้นมาตั้ง สามจุดหก หกเปอร์เซ็นต์ ในเพียงวันเดียว แล้วส่งผลให้มูลค่าตลาดของบริษัท Nvidia ปิดตลาดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ยนะฮะแตะ สามจุดสามสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชม สามสิบเจ็ด คูณเลยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ล้านล้านบาท เห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ล้านล้านบาท เหลือเชื่อจริงๆครับเพียงแค่วันเดียวนะฮะและด้วยความที่ราคาหุ้นของเขาเนี่ยมันไปแตะโทษนะฮะราคาราคาหุ้นแตะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้าแปด มูลค่าบริษัทของเขาแตะ สามจุดสามสี่ ล้านล้านดอลลาร์กลายเป็นบริษัทที่มีขนาดและมูลค่ามากที่สุดในสหรัฐและของโลกเกิดขึ้นทันทีในวันที่ สิบแปด มิถุนายน นี่เป็นเพราะอะไร เพราะเขาแซง บริษัท Microsoft Incorporation ของผู้ก่อตั้งบิลเกตมหาเศรษฐีชื่อดังของโลกและคนอเมริกันเนี่ยนะฮะเพราะในคืนวันเดียวกันมูลค่าของ Microsoft Incorporation เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามสอง แต่ Nvidia เนี่ยไป สามจุดสามสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและในที่สุดกลายเป็นว่าเขาก็เลยกลายเป็นบริษัทที่เป็นจดทะเบียนแบบมหาชนหรือ Public Company ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นบริษัทที่สามารถมีมูลค่าของบริษัทเนี่ยแตะหลัก สาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งประวัติศาสตร์ในการก่อตั้งบริษัทมาเป็นระยะเวลาถึง สามสิบเอ็ด ปีเต็ม ไม่คือไม่รู้จะพูดไง <laughs> ว่าเขาเองก็คงจะไม่เชื่อนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยนับตั้งแต่ในช่วงของปีที่แล้วจนกระทั่งต้นปีนี้ที่มันร้อนแรงมากก็คือการมองหา ไมโครชิป เซมิคอนดักเตอร์ความต้องการเยอะสูงอย่างมากๆเลยนะครับจากลูกค้าของเขาไม่ว่าจะเป็นบริษัท tech company ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเช่น Alphabet บริษัทแม่ของ Google ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Meta Incorporation ก็คือ Facebook ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Apple Incorporation ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ gadget ต่างๆนะฮะแล้วยังมีรวมไปถึงบริษัทอีกมากมายด้วยกันอย่างเช่น OpenAI ผู้ผลิตเทคโนโลยีแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยบริษัทพวกนี้เนี่ยครับมีคำสั่งซื้อออเดอร์เกี่ยวกับเรื่องของไมโครชิป จากบริษัทเขาเป็นจำนวนมากเลยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าบริษัทที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยต่างก็มุ่งไปที่ตลาด ที่กำลังกลายเป็นตลาดที่น่าจับตามองและสร้างรายได้อย่างมหาศาลก็คือ การผลิตเทคโนโลยีซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มันกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคตจริงๆสำหรับโลกตะวันตกแล้วก็ทั่วโลกก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้ด้วยนะครับและถามว่าทำไมถึงกลายเป็นบริษัท มหาชนใหญ่ที่สุดของโลกขณะนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ยราคาหุ้นก็ขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากที่ปิดในช่วงกลางสัปดาห์และเปิดการซื้อขายมาวันสองวันเนี่ยหุ้นเขาก็ตกลงนะฮะแต่ตกลงก็ปรากฏว่าเขาก็ยังมีมูลค่าของบริษัทเนี่ย เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตั้งแต่ต้นปีจนถึงปิดตลาดแม้แต่คืนที่ผ่านมาก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ มิถุนายนที่นิวยอร์กนะครับทีนี้การที่หุ้นของเขาขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะครับ ส่งผลอะไรทราบไหมฮะ เท่ากับว่านับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน ราคาหุ้น Nvidia ขึ้น เก้า เท่า แล้วก็เลยส่งให้นายเจนเซ่นหวงเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและปัจจุบันก็เป็น ซี อี โอ เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยขึ้นมาติดอันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับความร่ำรวยส่วนตัวของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รู้ไหมฮะรวยเท่าไหร่ สี่จุดสามสาม ล้านล้านบาท ความร่ำรวยของเขามากกว่างบประมาณรัฐบาลของประเทศไทยหนึ่งปีเกินมาอีกนิดหนึ่ง โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับนะฮะแน่นอนว่าผลประกอบการเขาต้องดีนะฮะตลาดเขาต้องไปได้สวยนะฮะรวมไปถึงโอกาสอนาคตของธุรกิจประเภทไมโครชิปจะต้องแรงถูกไหมครับเอาแค่ผลประกอบการของเขานะฮะเชื่อไหมครับว่านอกจากเขาจะผลิตชิปไมโครชิปเขายังมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ข้อมูลที่เรียกว่า Data Center อีกต่างหากนะครับเพื่อที่จะบริหารการจัดการการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์แต่ว่าแน่นอนครับ ขนาดของบริษัทเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่เท่ากับ อย่างเช่น Google นะครับ Azure หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งโอ้สวยนะครับของ Nvidia เนี่ยปรากฏว่าธุรกิจ Data Center ของเขานะฮะ โตตั้ง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาปั๊มเงินได้เนี่ย แปดแสนสามหมื่นหกพัน กว่าล้าน และ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ทั้งหมดมาจากตรงนี้ด้วยนะครับ ชายคนนี้เนี่ยนะครับเจนเซ่นหวงเนี่ยตั้งธุรกิจเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยนะครับรู้ไหมฮะเป็นบริษัทผลิตอะไรรู้ไหมครับเป็นบริษัทที่ผลิตการ์ดกราฟิกในอุตสาหกรรมเกมแค่นี้เอง การ์ดที่เขาพูดถึงคือการ์ดที่เขาใส่ไว้ลงไปในพวก พี ซี คอมพิวเตอร์เพื่อที่จะทำให้แอปพลิเคชันหรือการเล่นเกมมันเกิดขึ้นเนี่ยเติบโตมาจากตรงนี้ฮะหลังจากการเป็นผู้ผลิตการ์ดเกมจนกระทั่งเขามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตและมาถึงขณะนี้คือไปผลิตเลยครับเป็นตัวชิปสำหรับการรองรับซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ต่อไปนี้คนทั้งโลกต้องใช้ไม่ใช้ไม่มีนะครับก็เลยทำให้ชายคนนี้ วันนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับสิบเอ็ดของโลกวันนี้ทำให้บริษัทของเขาเป็นบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้ทำให้บริษัทของเขานั้นกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก และกลายเป็นบริษัทที่เติบโตเพียงแค่สามสิบปีเท่านั้นก็สามารถขึ้นไปอยู่ระดับหนึ่งของโลกได้เป็นผลสำเร็จนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ